สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจของอาบ้านใหม่เราก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนห้องน้ำสตูดิโอให้เป็นห้องน้ำผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าอย่างที่เอ่อเราเคยถ่ายไปแล้วเนอะว่าอ่ะอากงที่เป็นอากงปู่อ่ะเป็นพ่อของป๊าป๊าจะย้ายไปอยู่บ้านเราด้วย แล้วก็เราก็เลยแบบว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันนิดหน่อยเพื่อที่ให้เป็นห้องอากงก็คือ ส่วนที่เป็นห้องสตูดิโอที่จะเป็นห้องทำงานอ่ะ ที่ตอนแรกเริ่มอ่ะเราอ่ะตั้งใจว่าจะแบบว่าให้น้องๆเข้าไปนั่งทำงานแบบพี่ทรายอะไรอย่างเงี้ย เอ่อก็จะเป็นแบบแนวแบบเขาเรียกว่าลอฟนะคะ พื้นเป็นปูนขัดมัน ผนังเป็นปูนเปลือยขัดมัน แล้วก็เมื่อฝ้าเนี่ยทีแรกป้าจะทำเป็นแบบเห็นท่อเลยนะ เป็นแบบว่าลอฟลอฟเลยอ่ะแบบให้วัยรุ่นอยู่ไง ปรากฏว่าก็น้องๆก็ เอ่อตอนหลังเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เข้ามาละ เพราะว่าทำงานที่บ้านก็ได้ไง ตั้งแต่คนเรา work from home คนเราก็จะรู้ว่าเออทำงานที่บ้านก็ได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็อ่าตรงนั้นเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นห้องอากงเลย ซึ่งโชคดีที่ว่าตรงนั้นน่ะมันมีแบบ pantry กับมีห้องน้ำอยู่แล้ว ฉะนั้นตรงนั้นมันก็เลยแบบสามารถเป็นแบบ ห้องอากงได้ครบสมบูรณ์แบบมีทั้งเป็นเป็นเป็นครัว เป็นห้องน้ำแต่ว่าเราก็ต้อง
เหมือนเป็นคอนโดห้องหนึ่งเลย
ใช่เหมือนเป็นคอนโดห้องหนึ่งเลย ก็คือว่าเข้ามามีครัว pantry มีห้องน้ำมีห้องนอนแบบกว้างขวางเลยแหละ กว้างขวางเลย ก็สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งก็คือพื้นเลย เพราะว่าพื้นมันเป็นปูนขัดมันเดี๋ยวมันลื่นมันเย็นๆด้วย ก็สามารถสั่งมาอ่าพื้นไวนิลอ่ะให้มาปูได้ ซึ่งมันจะเหมาะกับคนแก่เพราะว่ามันจะเอ่อสมมุติว่าล้มหรือเออลดแรงกระแทกแล้วก็ไม่ลื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ลดแรงกระแทก
แล้วก็ตรงแผ่นที่อะไรเราก็สั่งพวกฮูดมาติดสั่ง
ทำเตามาติด
เตาอะไรอย่างเงี้ยทำได้ก็รีบเลยแหละ เออ
ตู้ตู้เก็บของเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้ที่เคย ตู้ตู้ที่เคยตั้งใจว่าจะเป็นแบบเก็บของต่างๆ ใช่ไหม
เก็บ prop อะไรอย่างนี้
เก็บ prop ในการถ่ายทำหรืออะไร ก็เปลี่ยนเป็นตู้เสื้อผ้าเลยบอกช่างแหละว่า เปลี่ยนเป็นตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวเอาเรามาติดแทนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนั้นมันจะมีฉากเขียวด้วย แล้วก็เขากำลังจะทาสีเขียวเลยพอดีเลยใช่ไหมหยุดทาเป็นสีสีแบบเทาๆไปอะไรอย่างงี้ เป็นแบบสีสำหรับห้องนอนไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นห้องน้ำธรรมดาแหละ แล้วโชคดีมากเลยอ่ะ ห้องน้ำเนี้ย จริงๆมันเป็นห้องน้ำของน้องที่จะมาทำงานสตูดิโอใช่ปะไอ้ทำงานใช่ปะตรงสตูดิโอ แต่ป๊าดันทำ shower ไว้ด้วยแม่ก็ถามว่าเฮ้ย ห้องน้ำพนักงานทำไมต้องทำ shower ป๊าบอก
ป้าป้าคิดว่าเผื่อแบบว่าพนักงานไปถ่ายกันหนักเหนื่อยเหงื่อแตกอาบน้ำเนี่ย
อ๋อ เผื่อเผื่อพนักงานแบบต้องอาบน้ำที่บ้านเราก็เลยทำไว้ ก็เลยโชคดีว่าห้องนั้นก็เลยครบเลยห้องน้ำนั้นน่ะ แต่ว่าเราก็เลยต้องติดราวเพิ่มก็คืออย่างที่รู้นะคะ แบบคนแก่เวลาเข้าห้องน้ำนะที่ถ้าปลอดภัยอ่ะก็จะต้องมีราวจับเหมือนแบบห้องน้ำผู้พิการตามห้างนะ ถ้าน้องๆเคยเข้าจะเห็นว่า มันจะต้องมีราวไม่งั้นคนแก่บางทีแบบเขาต้องใช้พยุงตัวขึ้น ข้างชักโครกก็ต้องมีราว แล้วตอนที่เดินไปอาบน้ำตรงห้องห้อง shower อย่างเงี้ย ก็ต้องมีราวจับกันกันแบบลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็ไปซื้อมาแล้ว นี่ซื้อมาแล้วนะ
หลังรถเลยเดี๋ยวพา
เนี่ยค่ะ มันตรงนี้แล้วก็ไม่ข้างหลังนู้นเนี่ยอัดแน่นอยู่เนี่ยข้างหลังนะเห็นไหมคะตอนนี้เรากำลังจะเอาของนี้ไปส่งให้ช่างที่ที่ไซต์ก่อสร้างเรานะ ที่บ้านใหม่นะ เพราะว่า อ่าเขากำลังตอนนี้ช่างกำลังอยู่ระหว่างติดตั้งพวกสุขภัณฑ์แล้วก็พวกเอ่ออุปกรณ์ก๊อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยจะเอาเนี้ยไปให้เขาติดตั้งเลยใช่ป่ะป๊าก็คือนอกจากพวกที่เราซื้อมานะมันจะมีพวกไอ้ราวใช่ไหมแล้วเราก็ซื้อฝักบัวมาด้วยซื้อฝักบัวซื้อราวเลื่อนฝักบัวคือฝักบัวปกติมันจะเสียบเฉยๆใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นราวเลื่อนที่ปรับระดับได้อ่ะอ่าก็จะไว้ห้องอากงสองห้องแล้วห้องไก่แล้วก็จะมีพวก stop valve พวกก๊อกอะไรอย่างงี้
ฝักบัวเป็นไงคะ
ฝักบัวแบบเนี้ยมันเมื่อวานไปซื้อมันเซลล์เหลือสี่ร้อยแล้วว่ามันถูกมากแล้วขอ
น้ำมันนุ่มมากเลยนะ
น้ำมันนุ่มแล้วปรากฏว่าเอามาแล้วน้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้อยู่แล้วมันมาพังเร็ว
<laughs>
<laughs> จริงเปล่าเดี๋ยวลองดู <laughs> เลยบอกว่าถ้าพังแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ได้
สี่ร้อยบาทใช่ไหมมันพันกว่าบาทหรือสี่ร้อยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ ใช่มันลดเยอะมากเลยไงก็เลยแบบเออ
อันนี้พวกเรา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดตรงไหนบ้าง
อืม
เป็น stop valve stop valve คืออะไรครับคุณแม่
ก็เหมือนกับว่าสมมติว่าจะให้น้ำอ่ะสายฉีดชำระหรือชักโครกอ่ะเราจะปิดก่อนสมมติว่ามันรั่วจุดใดจุดหนึ่งเราได้ปิดก๊อกนี้ได้ไม่ได้ปล่อยให้มันรั่วออกมาส่วนใหญ่ก็ควรจะต้องปิดเนี่ยค่ะคือห้องน้ำอากงห้องน้ำผู้สูงอายุซึ่งเป็นปูนเปลือยหมดเลยเห็นปะ <laughs> วัยรุ่นมาก
เราซื้อมากี่ชุดครับ
เนี่ยเยอะเลยเดี๋ยวจะบอกให้
มันจะมีอันนั้นอะไรอ่ะ
สบู่
อ๋อสบู่ไว้ตรงไหนอ่ะ
อันนั้นยังไงได้ตามเหมาะสมทำหาที่ติด
ที่ที่ไว้อ่าผมว่า
นี่นะฮะ
work กว่าจะดูสวยกว่าเพราะว่าถ้าเรา
เตี้ย
ก็
เตี้ยเตี้ยเตี้ยเพราะเดี๋ยวจะให้เขานั่ง
โอเคครับ
จะให้เขานั่ง
ถ้ามีนั่งก็
เผื่อเผื่อนั่งในอนาคต
ครับ ก็น่าจะได้พี่
เดี๋ยวจะซื้อเก้าอี้นั่งมา
เออ
สักเมตรหนึ่งอะพี่สักเมตรหนึ่งก็น่าจะได้
โอเคครับ
คือเรากะว่าอันนั้นน่ะติดติดทางโน้น
เข้าได้
อันนี้ป่ะครับ
ใช่
ชมพูก็เอาเข้า
แล้วอันสั้นน่ะติดตรงโน้น
นู่นเลยเข้าไปยันนู่นเลยครับ
อ๋อ
อันสั้นน่ะติดติดติดเหนือตรงฝักบัวค่ะ
ตัว
ฝักเหนือฝักบัวครับ
ใช่เผื่อแกยืนยันขึ้น
ตัวนี้เอาไปยันยันกำแพงเลยนะฮะเพราะมันต้องยึดยึดกับกำแพง
ใช่ครับ
คือตอนนี้เหมือนซื้อมาเกินอันนึงเหรอหรือยังไงคะ
ไม่มีที่ติดเข้ามา
มันแคบมันแคบ
อ่า
ตอนเมื่อวานก็แบบไม่ได้วัดเป๊ะไง
อย่างนี้ก็ได้อ่า อย่างนี้ไหมฮะคุณหนู
อ๋อเอออย่างเงี้ยก็ได้ก็ได้ค่ะก็ได้
ได้ได้ไปไหนก็ได้ครับ
ผมว่าสวยกว่าอย่างนี้
ค่ะ อ่า
เผื่อเวลายืน
คืออยากจะติดให้มันทั่วห้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาล้มอะไรอย่างเงี้ย
ครับโอเค ตามนี้นะ อ่ะติดเดี๋ยวจัดการให้
อ่า ก็จะวุ่นวายมันเต็มไปหมดก็เดี๋ยวเอาลงตัวละว่าอะไรตรงไหนเดี๋ยวเขาติดแล้วก็จะมาดูว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะติดแล้วนี่เราจับผู้สูงอายุแต่จริงๆมันมีสองอันอันนี้เขายังไม่ติดเพราะรอถามเราอยู่ว่าเอ่อถ้าติดข้างบนระดับเดียวกันมันจะแคบเกินไป ก็เลยอาจจะต้องขยับมาติดตรงนี้ซึ่งระดับมันจะเตี้ยลงไปนิดนึงเพราะพื้นตรงนี้มันไม่เท่ากันไงก็ไม่เป็นไรติดสองข้างอะดีกว่าเพราะว่า กลัวอากงเขาวูบหรืออะไรแบบนี้ไงอืมอันนี้ก็ราวฝักบัว อ่าอันนี้เขาก็ห่อไว้หมดแล้วนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้ที่ใส่สบู่นี่ค่ะ นี่ ติดไว้ก่อนเราจับ มั่นคงดีไหม อืม
ตรงนี้ก็ได้
นี่ค่ะ
กองไว้ข้างในนะ
แข็งแรงไหมครับ
ฮะก็แข็งแรงนะเนี่ย